กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราอยู่กับโควิด สิบเก้า เนี่ยมาตั้งแต่เดือนเมษามาถึงณบัดนี้คุณประมาณสักสี่เดือนครึ่งแต่เราอยู่กับระบบแบบนี้มาประมาณสักหนึ่งเดือนหน่อยๆไม่ว่าใครจะบอกคนที่เห็นด้วยกับรัฐบาลว่าโอ้ยจำนวนมันไม่เพิ่มขึ้นนะเนี่ยมันเขาทำดีสุดๆแล้วก็แล้วแต่ท่านแต่บางคนอาจจะบอกว่าแม่งล็อกทำไมวะล็อกไปก็ไม่เยียวยาจำนวนผู้ติดเชื้อก็ทะยานสู่ สองหมื่น ก็แล้วแต่ท่านนะฮะอันนี้เป็นความคิดเห็นของแต่ละบุคคลส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้เนี่ยคุณ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ยหกร้อยห้าสิบแปด คนและเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยยืนยันด้วยผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพียงอย่างเดียวนะไม่รวม Antigen Test นะมีมากถึง สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนเรามีจำนวนผู้เสียชีวิตนะวันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ท่านแต่ถ้าถามผมว่าจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่ คนก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับทุกๆการสูญเสียทุกๆครอบครัวผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วว่าสูญเสียจากโควิด สิบเก้า มันเป็นอย่างไรเมื่อวานนี้ก็มีม็อบใช่ไหมเกิดการปะทะกันค่อนข้างหนักหน่วงผมก็เป็นหนึ่งในผู้อยู่ในสถานการณ์นั้นไปรายงานสถานการณ์ให้ท่านผู้ชมไปไลฟ์สดบรรยากาศให้ดูกันก็เสียงประทัดเสียงระเบิดค่อนข้างอื้ออึงนะหูอื้อหูดับเลยล่ะแต่ประมาณสักหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งผมก็เดินทางกลับแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่คอฟอกับม็อบผู้ชุมนุมผมเห็นมีเรื่องสะเทือนใจผมบางอย่างเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเยาวชนเนี่ยถ้าอายุไม่ถึงสิบแปดเนี่ยออกมาชุมนุมเนี่ยถ้าโดนจับได้ก็จะดำเนินคดีกับพ่อแม่แต่สิ่งที่ผมเห็นคุณคุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีคอมเมนต์หนึ่งเขาโพสต์รูปโกรธแม่เขาอะงั้นมึงก็ไปตามแม่กูกลับมาด้วยแล้วกันนะถ้าจะแจ้งความแม่กูเนี่ยเขาโพสต์อย่างเงี้ยแสดงว่าแม่เขาเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า คือมันห้ามไม่ได้อะผมพูดจริงๆนะมันห้ามไม่ได้เรื่องการสูญเสียแต่ถามว่ามันมีณวันนี้เพราะอะไรมันมีณวันนี้เพราะการบริหารจัดการที่มันหละหลวมและมันล้มเหลวไหมถ้าสงกรานต์นั้นคุณไม่ปล่อยให้คนเนี่ยเดินทางกลับต่างจังหวัดกันเนี่ยมันก็คงไม่เกิดวันนี้ถ้าวันนั้นคุณเจอคลัสเตอร์ที่หลักสี่แคมป์ก่อสร้างเนี่ยที่เจอเดลต้าเนี่ยคุณจำกัดพื้นที่ซะคุณปิดพื้นที่นั้นซะแบบเข้มข้นเนี่ย มันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือถ้าจะย้อนไปเรื่องของการดำเนินการหาวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มันไม่ใช่เจ้าซิโนแวคแต่คือสรุปคือคุณไม่เอาไงพอคุณไม่เอาแล้วมันก็เกิดปัญหาเรื่องการกลายพันธุ์เนี่ยเกิดเดลต้าขึ้นมาเนี่ยคุณเอาอยู่ไหมคุณเอาไม่อยู่อย่างนี้เนี่ยมันเรียกว่าล้มเหลวได้ไหมก็ใครจะเห็นด้วยกับผมก็เห็นใครไม่เห็นด้วยกับผมก็เลื่อนไปดูช่องอื่นแค่นั้นเองเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมันคือความจริงคุณก็เอาไปพินิจพิจารณาเอาแล้วกันว่ามันถูกต้องแค่ไหนขอบคุณครับ